เป็นหมวกกับรองเท้าแตะ
ไม่สดไม่ตอนแรกผมถามกับเขาแล้วว่าตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมว่าใส่รองเท้าแตะไหมครับเข้ากับธีมดีไม่เอาไม่เอาสิไม่เอา ก็เลยได้รองเท้าคู่นี้มา
เอาสิพี่จะได้ใส่ด้วยเพราะว่าปกติชอบอยู่
ชอบหัดถอดรองเท้าเนี่ย
ทำไมอ่ะ มันจะสบายไปก็แต่งมาแล้วคุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอันนี้คือดีแล้ว
สบายสบาย โอเคครับ ดีแล้วครับดีแล้วครับชุดนี้
มีใครไหม
แว่นนี้ตอกย้ำความเป็นลุงมากครับตอนนี้
กี่ท่าแล้วกี่ท่าแล้ว ยังไม่ครบเลย ยังไม่เริ่มเลยเหรอ คุณยังไม่เริ่มเลยเหรอ
เริ่มแล้วครับเมื่อกี้ไปแล้วประมาณ50ท่า
โอ้โห อ่ะขออีกสักท่าหนึ่งก็แล้วกัน
ต้องหมุนด้วยใช่ไหม
ได้มานี่ยืนบังใครไหมฮะ เป็นคนที่ใส่หนวดแล้วก็ดูดีเหมือนนะ
ผมอยากเห็นหน้าตัวเองอะ เป็นไงฮะ อวยกันแน่ๆเลย
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับซีครับ
ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
อยากจะบอกว่า ครับ อยากจะบอกว่า รักทุกคนเหมือนกันครับผมถ้าไม่มี ทุกคนในวันนี้นะครับผมก็ไม่มีผมยืนอยู่จุดตรงนี้แล้วก็ ขอบคุณ ครอบครัวพาณิชย์ด้วยครับผมที่กำเนิดผมมานะครับผม ขอบคุณทุกคนมากที่ คอย support ที่คอยเข้าใจและชอบทุกอย่างที่ ในความเป็นเราและผลงานทุกอย่าง ไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่า จะตอบแทนอะไร ไม่รู้ว่าจะอยู่ ต่อไปนานแค่ไหน แต่เราทุกผลงานผมจะตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนแบบ เสพและมีความสุขไปกับผมมากที่สุดแล้วก็ อยากให้ทุกคนแบบ คอยสนับสนุนพวกผลงาน ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามแต่เราก็ เป็นรอยยิ้มให้กัน ให้เราจะ ทำกันได้นะครับผมเพราะว่าผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ ผมคนนี้จะทำได้ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผมที่ คอยสนับสนุนผมแล้วก็ของขวัญทุกชิ้นนะครับผมโปรเจกต์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น จอ LED หรือว่า handmade อะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือจุ๊บจุ๊บอะไรเงี้ยที่ให้มาผมคิดว่ามันมีค่ามาก ผมไม่ได้สนใจเลยว่าสิ่งของนั้นแพงไหม ทุกอย่างที่เราได้รับจากแฟนคลับไม่ว่าอะไรก็ตามผมรู้สึกว่ามันมีค่ามาก ก็ขอบคุณจริงๆครับผมที่มายืนอยู่ด้วยกันตรงนี้ ที่เป็นกำลังใจให้กันฮะผมไม่รู้จะตอบแทนอะไรนอกจาก รักทุกคนเหมือนกันครับผม ขอบคุณมากครับ โอ้ยอันนั้นรักหรือโกรธ อันนั้นรักหรือโกรธครับ รักเหมือนกันนะครับทุกคน ได้ ขอบคุณตาดำ แต่ตาดำใช่ มาถ่ายรูปตรงไหน เปล่าครับผมก็ตาดำเหมือนกันครับเมื่อวาน
อ่า
คุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเราและตัวผมเองนะครับผม ก็อยากจะขอบคุณมากจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ นี่แหละก็คือการส่งทอดความรู้สึกซึ่งกันและกันนะฮะความรักที่คุณได้มาจากเหล่าซันชายทุกคนนะฮะแล้วก็คุณได้ส่งมอบความรักของคุณสู่ซันชายทุกคนวันนี้ก็เลยเกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับเอาล่ะ ถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วคุณ
ครับ
ตอนนี้คือหมดหน้าที่ของนุ้ยแล้ว
อ้าวพี่นุ้ยไปไหนอะ
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณเนี่ยจะต้องอยู่ต่อเพราะว่าคุณจะต้องถ่ายรูปต่อ
อ๋อโอเคได้
ใช่ไหมฮะ
ได้เลย
เดี๋ยวคุณต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อฮะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ให้นุ้ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานในครั้งนี้ของคุณแล้วก็ Happy Birthday คุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันฮะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากครับพี่นุ้ย ขอบคุณมาก
และขอให้มีแฟนๆรักและติดตามอย่างนี้ตลอดไปและเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
โอ้ขอบคุณมาก
วันนี้หมดหน้าที่ของนุ้ยแล้วนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่นุ้ยขอบคุณมากครับสนุกมากครับวันนี้
ขอบคุณครับ อยู่ต่อเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องถ่ายรูปต่อ
ขอบคุณมากครับ
เจอกันนะ